สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรายการแกะกล่องลองใช้ และวันนี้ผมจะมานำเสนอเจ้าคีย์บอร์ดจากแบรนด์ AJAZZ 871 นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่จบ insert กันไปนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าในกล่องมันจะมีอะไรบ้าง <coughs> โอเค เปิดกันเลย อันดับแรกเลยเหมือนเดิมพระเอกของเรา นี่ครับคีย์บอร์ด AJAZZ รุ่น 871 โอ้โห ฟังเสียง ฟินซะเหลือเกิน โอเค ในกล่องนะครับก็จะมีคีย์บอร์ด 1 ตัว แล้วก็ คู่มือที่ให้มานะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ เราไม่สนใจ แล้วก็อีก 2 อย่างก็จะมี keycap นะครับ ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็น keycap สีแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดู keycap ก็จะมี spacebar นี่สีแดงแบบนี้ Enter รวมไปถึงปุ่มเขาเรียกว่าปุ่มอะไรวะ ปุ่มเดินหน้าถอยหลังปุ่มการขับรถประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ สุดท้ายก็คือ ESC นี่กล้องเห็นไหม นี่โฟกัสหน่อย โอเคครับ และอีกถุงหนึ่งนะครับ นี่เขาก็จะแถม 3 อย่างมาให้ในถุงก็จะมีนี่ที่ดึง keycap ขาดไม่ได้เลยในการเปลี่ยน keycap แล้วก็จะมีสวิตช์สำรอง 2 ตัวนี่ ในกรณีที่ว่าใครมือใหม่หรือว่ามือสับเพร่าไป ดึง keycap แล้วขา pin หักนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนมาให้ ซึ่งจะมีเปลี่ยนมาให้ทั้งหมด 2 ตัว ซึ่งไอตัวที่ผมซื้อมาเนี่ย ของไอเจ้า AJAZZ 871 เนี่ย สวิตช์ที่ผมซื้อมาก็จะเป็น red switch นะครับ ก็จะให้เสียงนุ่มกว่า blue switch ค่อนข้างฟิน งอเป็นไง โคตรฟิน โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละ step แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แถมมาให้ก็คือที่ดึงสวิตช์ ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ นี่ก็จะให้มาประมาณนี้ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออก โอเค เรามาดูภาพรวมกันก่อน นี่ก็คือ AJAZZ 871 นะครับ เป็นคีย์บอร์ด Mechanical ขนาด 85% 80% ไม่ใช่ 85 ขออภัยด้วยครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด 87 ปุ่ม นี่ข้างนอกอยู่ลักษณะแบบนี้ อาจจะเห็นนะ โอเค ตรงนี้ นี่เห็นไหม สกรีนคำว่า AJAZZ ก็คือแบรนด์ของเขาเอง ก็จะเรียบๆหรูๆแบบนี้ สีที่ผมซื้อมาก็คือจะเป็นสีเทาผสมกับสีดำลักษณะแบบนี้ ดูกันใกล้ๆกันไปเลย นี่ ก็จะให้แนวแบบ เรียบหรูนะผมว่าให้แนวแบบเรียบหรูแล้วก็ดูดี แต่เสียงนี่แบบโคตรฟินอะแล้วก็ มันจะมีทั้งหมด3สีสีฟ้าผสมกับสีขาวก็คือลักษณะแบบนี้ข้างนอกก็จะเป็นสีฟ้าข้างในก็จะเป็นสีขาวและอย่างหนึ่งก็คือจะมีสีขาวผสมกับสีเนื้อสีไข่อะข้างนอกก็จะเป็นสีไข่ไก่อะแล้วก็ข้างในก็เป็นสีขาวแต่สีที่ว่าขายดีผมว่าน่าจะเป็นสีนี้นะเพราะมันเข้ากับเขาเรียกว่าเข้าได้กับทุกโต๊ะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะขาวโต๊ะไม้หรือว่า โ <coughs> ต๊ะพลาสติกโอเคแล้วก็ราคาแค่หลักร้อยก็คือราคาแค่749 บาทซึ่งผมบอกเลยว่าปัจจุบันนี้ถ้าใครไปกดสั่งซื้ออาจจะได้ส่วนลดด้วยอาจจะอยู่ที่ว่าแอปที่เราไปสั่งซื้อและก็การรับประกันตัวนี้รับประกันอยู่ที่1ปีนะครับหรืออาจจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับร้านที่เราไปซื้อด้วยซึ่งอันนี้ผมก็บอกเลยว่าผมซื้อมาจาก JIB ก็คือรับประกัน1ปีนะครับโอเค ให้ดูรอบข้างกันก่อน มีลักษณะประมาณนี้ นี่ โคตรสวยหรูหรา โคตรฟินต่อไปเรามาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังไม่ได้พูดเลย นี่ด้านหลังก็จะมีเริ่มจาก กันลื่นก็จะมีให้ทั้งหมด5จุดข้างบน2ซ้ายขวาข้างล่าง3มีซ้ายตรงกลางแล้วก็ขวาแล้วก็ตรงนี้ ที่ขาดไม่ได้เลยแล้วก็เป็นไฮไลท์ของคีย์บอร์ดก็คือคีย์บอร์ดนี้เราจะไม่ใช้การชาร์จแบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวว่าแบตเสื่อมหรือว่าแบตหมดอะไรพวกนี้ใช้แค่ถ่าน3ก้อนแล้วผมจะบอกให้ว่ามันใช้งานได้เยอะขนาดไหนลักษณะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บUSB Wi-Fi ก็คือเอา USB ตัวนี้ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ก็คือสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับเล็กกระทัดรัดแล้วก็มีช่องเก็บให้นี่ ไหนวะ ประมาณนี้ ส่วน keycap ของเขานะครับหรือว่าวัสดุที่ใช้ทำก็คือเป็น ABS ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็น ABS เอาง่ายๆก็คือเป็นพลาสติกอ่ะเป็น ABS พลาสติก ABS แล้วก็มีการสกรีนรอยนะครับก็คือลักษณะที่เด่นชัดเขาก็จะเน้นไปทางด้านของภาษาอังกฤษแล้วภาษาอังกฤษแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นข้างล่างเนี่ยพวกเนี้ย สีละอ่อนพวกเนี้ยก็คือภาษาไทยนะครับส่วนลักษณะคีย์บอร์ดถ้าเพื่อนๆเห็นผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าลักษณะคีย์บอร์ดเขาเรียกว่า OEM น่าจะ OEM แหละนี่ลักษณะคีย์บอร์ด เอ้ยไม่ใช่ลักษณะคีย์บอร์ดลักษณะของ keycap เป็น OEM ก็จะมีความโค้งยกสูงบ้างในบางจุดอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการที่ว่าไปซื้อ keycap นอกมาเปลี่ยนต่อไปตัวนี้ ในการรับสัญญาณนะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่ว่าเป็นคีย์บอร์ดที่รับสัญญาณโดยการใช้แบบไร้สาย 100% เป็นไงไม่มีสายนะไม่มีการเสียบช่อง USB หรือว่าจะซ่อนสายอะไรนะไม่มีนะเป็นคีย์บอร์ดที่ว่าเราใช้งานแบบไร้สาย 100% เลยรองรับแค่ Wi-Fi กับ Bluetooth เท่านั้นซึ่ง Wi-Fi รองรับ 2.4G แล้วก็ Bluetooth 5.0 โอเค เสียงแบบ ข้อเสียอย่างเดียวของเจ้า AJAZZ 871เนี่ยก็คือคีย์บอร์ดไม่มีไฟแค่นั้นเลยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบแสงสีอะไรแบบนั้นนะครับก็คือชอบความเงียบชอบความ clean clean เน้นเป็นโทนเสียมากกว่าแต่ใครที่อยากจะใส่ลูกเล่นก็ไปซื้อ keycap กันมาได้นะครับนี่ เราก็ซื้อ keycap มาเปลี่ยนไม่ยากโอเคและอีกอย่างหนึ่งเจ้าตัวนี้สามารถถอดตรงนี้ได้ นี่กล้องเห็นหรือเปล่า นี่นะดูไว้นี่เป็นไง นี่ ง่าร้อยพี่น้อง นี่สามารถถอดไอตัวหุ้มได้นะครับก็คือจะได้ปุ่มรอยลักษณะแบบนี้เลยนี่เป็นไง เหมาะสำหรับใครที่แบบ อยากจะ act โชว์ keycap เอ้ยไม่ใช่ keycap โชว์สวิตช์ข้างในว่าตัวเองเล่นสวิตช์ต่างๆหรือว่าอยากจะโชว์แบบความหรูหราก็ทำได้และที่สำคัญด้วยถ้าถอดแล้วก็คือทำความสะอาดง่ายไปซื้อที่ปัดมาอัน 20-30 ปัดปื๊ดปัดปื๊ดเรียบร้อยขี้ฝุ่นออกหมดและที่สำคัญในตัวเก็บของมันเนี่ยเป็นแม่เหล็กนี่ฟังเสียงฟังเสียง
Nice.
เป็นไงแค่นี้เรียบร้อยแล้วก็แข็งแรงด้วย นี่ไม่เลินแต่อย่าเสียหาทำเดี๋ยวหลุดมืออ๋อลืมบอกไปข้างหลังมีที่ดึงเขาเรียกว่าความสูงในการตั้งอะครับให้เข้ากับข้อมือก็จะมีให้1ระดับนี่ตรงนี้1ระดับโอเคอยู่ข้างใต้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันจะคุมโทนขนาดไหนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนี่ผมก็จะใช้ที่เขาแถมมาให้นะครับ ล็อกเข้าไปนะเพื่อนๆจะน่าจะได้ยินเสียงนะดึงปื๊ดนี่ก็จะหลุดออกมาประมาณนี้ นี่โฟกัสเลยกล้องแล้วก็ ESC 1ตัวมีปุ่มอะไรอีกวะ ESC เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับใส่ผิด นี่ พร้อมจะดูกันหรือยัง แทนแทน งอเป็นไง กี่ปุ่มเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ปุ่มแค่7ปุ่มก็คุมโทนได้แล้วแบบเป็นอะไรที่แบบโคตรสวยอะ ไม่จำเป็นต้องมีไฟก็สวยมากผมบอกเลยเฮ้ยอันนี้น่าจะใส่ผิดหรอไอ้ spacebar เนี่ยเดี๋ยวเอาไหม
6.5 hours later.
นี่ไทยแลนด์ โคตรสวย นี่ฟังเสียง โอ้โหให้ฟังเสียงกันอยู่นั่นแหละ นี่ ESC โคตรสวยไม่จำเป็นต้องมีไฟก็สวยสวยแบบสวยสวยมากก็คือถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบมีไฟนะก็ซื้อ ก็คือไปซื้อ keycap มาเปลี่ยนจบเลย ต่อไปแกะอีกแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าไอ้สวิตช์ข้างในมันเป็นยังไงนี่เราก็ถอดออกมาถอดเป็นตัวยูนะแล้วก็ใช้ที่ดึงงัดเข้าไปงัดดีๆนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งเลยแหละ นี่เหงื่อแตกเลยนี่ลักษณะของมันถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ นี่เลยแหละ นี่เป็นขาทองแดง2แล้วก็ตรงกลาง1แล้วก็ที่สำคัญสวิตช์ตรงนี้ไอ้สวิตช์ของมันเองอ่ะเป็นสวิตช์ของ AJAZZ โดยตรงนะครับถ้าเพื่อนๆ ไปศึกษาดูครับตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกแล้วก็จะมีนูนๆเขียนคำว่า AJAZZ นี่ลักษณะของมันตัวเล็กมาก แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยู่บน keycap เดี๋ยวจะใส่ keycap ให้ดูด้วยนี่ เห็นไหม นี่มันก็จะมีความเขาเรียกว่านุ่มๆไม่เสียงดังเหมือน Blue Switch อะเหมาะสำหรับพิมพ์งานพิมพ์โค้ดอะไรแบบนี้ถ้าถามว่าเล่นเกมได้ไหมมันก็เล่นได้ปกติแต่อาจจะไม่มันมือเหมือนอาจจะไม่เด้งสู้มือเหมือน Blue Switch แต่ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเสียงเงียบๆฟินๆประมาณนี้และข้างในของมัน โอ้โหโคตรดูยากเลยจังหวะนี้นี่ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นภาพไว้ก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นก็คือจะเป็น รูสำหรับเสียบของมันอ่ะตัวนี้มันสามารถใช้งานแบบไม่ใช่ใช้งานดิก็คือสวิตช์อ่ะมันสามารถรองรับได้จนถึง5 pin เลยนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้สวิตช์เดิมของมันก็ได้ก็คือไปซื้อสวิตช์มาเพิ่มเอาที่ว่าเป็นขา5 pin ที่มันรองรับด้วยนะครับ สมมติว่าซื้อมาแล้วนี่ลักษณะใส่ไม่ยากเลยดึงมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นแต่ว่าข้อสำคัญเลยก็คือต้องเล็งไอ้ทองแดงให้ตรงนะครับนี่ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่ โคตรฟินโคตรฟินโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับกับคอมพิวเตอร์ว่ามันจะใช้งานได้ขนาดไหนเดี๋ยวเราจะตัดไปในช่วงที่ว่า ทดสอบเสียงกันดีกว่านะครับว่าถ้าสมมติเราพิมพ์งานแบบเงียบๆในห้องแบบไม่มีใครเนี่ยเราจะฟินกันขนาดไหน นี่ขนาดนี้ยังฟินแล้วผมบอกเลย โอเคหลังจากที่ว่าเราใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วลืมบอกไปเลยไอ้ถ่านที่เราใช้นะครับก็คือจะเป็นถ่าน 3A นะครับก็คือไอ้ถ่านรีโมทอ่ะก็คือเอาถ่านรีโมทใส่ตรงนี้2ช่องเอ้ย2ช่องยังไงล่ะ2ก้อนใส่ตรงเนี้ย2ก้อนแล้วก็เราก็ทำการเอาไอ้ตัว USB Wi-Fi ไปใส่กับตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับตรงนี้ นี่จากตรงนี้ที่ว่ามันปิดอยู่ให้เพื่อนๆกดเปิดปั๊บจะเห็นได้ว่ามีลักษณะไฟสีแดงขึ้นตรงนี้ครับที่รูป Wi-Fi เป็นการบอกว่าตัวเจ้าคีย์บอร์ดกำลังจับคู่กับอุปกรณ์ของเรานะครับซึ่งหากเพื่อนๆสมมติว่าพิมพ์ไปแล้วปุ๊บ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 อันนี้สมมตินะครับสมมติว่าพิมพ์ไปแล้วแล้วมันไม่ขึ้นหรือว่าคอมพิวเตอร์ไม่ทำงานเนี่ยให้เพื่อนๆมากดที่ FN บวกกับ Q นะครับซึ่งจะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบอะไรนะครับและถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่อยากใช้ USB นะครับเพื่อนๆอยากจะใช้แบบ Bluetooth ก็ให้กด FN ค้างไว้พร้อมกับปุ่ม W นะครับซึ่งจะมี BT1 บอกอยู่นี่ซึ่งผมก็จะเอานี่นะครับ เอาไมค์ตั้งไว้เพื่อให้เพื่อนๆดูว่ามันเสียงฟินขนาดไหนอันนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆฟังแบบเงียบๆสัก30 วิดูนะครับนี่ก็จะพิมพ์ให้ดูครับ นะเป็นไงเสียงโคตรฟิน โอเคเป็นไงบ้างหลังจากที่เพื่อนๆฟังเสียงของเจ้า AJAZZ 871 ไปแล้ว มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ บอกแล้วว่าเสียงโคตรฟินกับราคาตัวของมันแค่ 749 บาท อาจจะถูกกว่านั้นอีก ผมบอกไว้เลย และที่สำคัญสายก็ไม่มีมาให้ และแบตก็ใช้แบตถ่าน ซึ่งอายุการใช้งานของมันเนี่ย ใช้งานได้สูงสุดถึง 6 เดือนเลยนะ จากที่ว่าเขารีวิวกัน แต่ผมคิดว่าอาจจะมากกว่านั้นอีกหากเพื่อนๆไม่ใช่คนเล่นเกมหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์หนัก หรืออาจจะน้อยกว่า 6 เดือน อาจจะ 5 เดือน หากเพื่อนๆเป็นคนใช้งานคอมพิวเตอร์หนักนะแต่ผมคิดว่า 6 เดือนนี้ใช้กันแบบจนลืมเลยนะ ใช้กันแบบโอ้โหบางทีเราเอาตรงๆก็อาจจะซื้อคีย์บอร์ดใหม่เลยก็ได้ กว่าจะถึง 6 เดือนอ่ะและส่วนใครอยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปอ่านยังเว็บไซต์หรือว่าสอบถามแฟนเพจที่ว่าเพื่อนๆอยากเลือกซื้อของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้กันได้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจของเจ้า AJAZZ 871 เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในการสั่งซื้อสินค้า ซึ่งถ้าใคร สนใจไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าปัจจุบันโค้ดส่วนลดมากมาย โอเคครับ และนี่ก็คือการรีวิวคร่าวๆของเจ้า AJAZZ 871 นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ตะกร้าไว้ให้นะครับ ซึ่งปัจจุบันโค้ดส่วนลดมากมายเพื่อนๆอาจจะได้ถูกกว่า 749 บาทเองครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวสินค้า คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าใครสนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ตะกร้าไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ